ด้วยหักดิบนิสัยจจนเพราะฉะนั้นเราต้องสู้กับรัฐบาลโจนกันต่อไปเราสู้แล้วถอยแต่ไม่ท้อเราสู้ใหม่ด้วยหัวใจแน่นพนึก ว่าจะอยู่ไปหรือใกล้เราจะถงทุกอย่างสร้างฐานไทยสู้ทุกใครทุกคนที่ทำลายทำเราจะสู้ด้วยหัวใจและเลือดเนื้อหลอมชาติเชื้อไม่แยกแยะสูงกลางต่ำเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีวันหน้าใจดำสู้เพื่อนำสังคมสู่ความเท่าเทียมเราจะสู้เพื่อลูกและหลานเหลนล้างลำเข็งสู่ฟ้าใสสดใหม่เอียมฟ้าที่ไม่มีเม่มานหมองไม่เกรียม คำมันเนียมโคจรเราจะสู้เพื่อบูชาวีรชนผู้ลงรักเรื่องวิญญาณ ู้ต่อไปอย่างไม่ท้อรอฟ้าใหม่ชัยชนะอย่างพึกเพิ่มแสงเป็นล้านสู่หลายสิบล้านมาติมเพิ่มพลเมืองคนผู้ตื่นต้งแผ่งติ้งเราจะสู้สู้ต่อไปอย่างไม่ท้อ รอฟ้าใหม่ชัยชน,นะย่างึกษ์หิมแสนเป็นล้านสู้หลายสิบล้าน